ไม่กินเนื้อวัวก็ไม่กินเป็นสเต็กก็ไม่กินกินเป็นไก่เป็นหมูเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยน่ากิน สีน่ากินไหมเพื่อนๆว้าวนี่ใช้ใบเตย
แล้วแล้ว แล้วไปบอกเพื่อนมาซื้อนะ
จ้า
บอกว่าขายอยู่ตรงนี้แล้วไปบอกเพื่อนมาซื้อนะ
ตลาดตลาดเช้าปากช่องใช่ไหมคะ
อ่าตรงข้ามร้านส้มแบงค์บอกเงี้ยตลาดลานปูนบอกเงี้ยตรงข้ามร้านส้มแบงค์
โอเค
บอกใครอยากได้ขนมไปทำบุญมีราคาส่งให้นะซื้อจำนวนเยอะ
อ๋อซื้อจำนวนเยอะมีราคาส่งให้ด้วยใช่ไหมคะตลาด
ใช่แต่ถ้าซื้อไม่เยอะสิบแถมหนึ่ง แต่ถ้าซื้อเยอะมีราคาส่งให้
สิบ อ๋อสิบแถมหนึ่ง
ใช่ถ้าซื้อสิบอันแถมหนึ่งอันวุ้นเต้าหวยเหมือนกันซื้อสิบแถมหนึ่ง
โอเค โอเค โอเค
นะ เต้าหวยกับวุ้นนะซื้อสิบแถมหนึ่งนะ
อืมใจเย็นๆสิบแถมหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทุกอย่างคือสิบแถมหนึ่งถ้าซื้อจำนวน
ไม่ไม่ต้องหวยกับวุ้นอ่ะสิบแถม
ต้องหวยกับวุ้นอ๋อ
อ่า แถมหนึ่ง
โอเค แม่ค้าเห็นไหมคะแม่ค้าบอก เรียบร้อยเสร็จสรรพนะคะ
อ่า
ใครมาตลาดปากช่องก็อยู่ ตรงนี้เลย
เอาอะไรคะเลือกเลยจ้า มีเต้า